ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับน็อตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การเรียกใช้งาน MapAPI นะครับผมในส่วนของฟีเจอร์ถัดไปนะครับผมก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Identify นะครับ ก็คือ ก็จากที่ อี พี ที่แล้วนะครับผมฟีเจอร์หลักๆ ก็จะมีของ NOSTRA ครับก็จะมีสี่ฟีเจอร์หลักๆนะครับผมใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ MapAPI ไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Place API นะครับผมในส่วนของการ Identify นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม Identify คืออะไรนะครับผม Identify ก็คือการที่เราแปลงนะครับแปลงข้อมูลพิกัดเนี่ยของตำแหน่งของภูมิศาสตร์เนี่ยครับให้เป็นข้อมูลที่ให้เป็นข้อมูลที่อยู่ของสถานที่นั้นๆนะครับพูดอย่างนี้อาจจะแบบเอ๊ะยังไงก็ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างที่ เว็บไซต์ของ Developer นะครับผมแล้วก็เมนู Identify แถบนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ Sample ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกไปที่ Map แล้วนะครับผมก็จะมีการแปลงข้อมูลตรงนั้นๆนะครับผมพิกัดตรงนั้นเนี่ยให้เป็นข้อมูลของที่อยู่นะครับผมให้เราสามารถที่จะเอาที่อยู่เนี้ยไปเรียกใช้งานได้นะครับ โอเค ซึ่งในวันนี้ครับเราจะเรียนเรียนรู้กันอยู่ สอง ส่วนนะครับผม ส่วนแรกก็คือการเรียกใช้งานผ่าน JavaScript นะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ในตัวอย่างนี้นะครับผม ส่วนที่ สอง ก็คือการเรียกใช้ API ตรงๆไปเลยนะครับผมก็คือการเรียกใช้ผ่าน Postman นะครับผมแบบนี้ แล้วก็เรียกใช้ผ่าน Postman แล้วก็มีการกำหนดพารามิเตอร์ต่างๆนะครับผมแล้วก็สามารถเรียกใช้ผ่าน Postman แบบนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเรียนอยู่สอง สองรูปแบบนะครับ ไปที่รูปแบบแรกกันเลยนะครับผมรูปแบบของการเรียกใช้ JavaScript นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็มาที่หน้าของ Developer ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาดูที่โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy เลยนะครับ Copy เลย Copy โค้ดตัวอย่างตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ เราก็มาสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับผมไฟล์โปรเจกต์ของเราชื่อ identify นะครับ .html นะครับ จากนั้นเราก็วางโค้ดลงไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมากำหนด key นะครับผมเอา key มาใส่นะครับผมที่ console นะครับ console dot nostramap dot com นะครับ แล้วเราก็มา copy key ตรงนี้ไปใช้งานนะครับ โอเค ครับผม จากนั้นนะครับเราก็ มา ทดสอบการเรียกใช้งานโค้ดนะครับผมได้เลยนะครับผม โดยที่วิธีการการที่โค้ดทำงานนะครับผม ตัวฟังก์ชันนะครับที่เรียกใช้งานก็คือเป็น map event on click บรรทัดนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย ตัว JavaScript เนี่ยก็จะเรียกใช้ตัวฟังก์ชันที่สามารถที่จะได้ latitude กับ longitude มานะครับผมแล้วก็ไปเรียกใช้ในตัวของ identify ต่อนะครับผมในฟังก์ชันนี้นะครับผมซึ่งผลลัพธ์เนี่ยที่ได้เนี่ยก็จะมีตัวของอไม่ว่าจะเป็น distance นะครับผม cat code NOSTRA ไอ ดี หรือว่าชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของ เอ พี ไอ reference อีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราเอาโค้ดมาวางนะครับแล้วก็ใส่ตัวของ เอ พี ไอ key ไปแล้วนะครับผมเราก็จะมาทดสอบกันนะครับนี่เราก็จะคลิกไปที่จุดนั้นๆนะครับผมแล้วก็จะได้ตัวของตำแหน่งของเรียกว่าข้อมูลของสถานที่นั้นๆขึ้นมาได้นะครับเห็นแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ครับก็เป็นส่วนแรกนะครับผมของการที่เรียกใช้ฟังก์ชันของ Identify ครับผมหรือว่า เอ พี ไอ ของ Identify นะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมเราจะไปเรียกใช้งานตรงๆ ไปเรียกใช้งาน เอ พี ไอ ตรงๆเลยนะครับผมผ่านทาง Postman นะครับโดยวิธีการเรียกใช้งานนะครับผมเราก็จะไปที่ตัวของก่อนอื่นเราก็เปิด Postman ขึ้นมาก่อนเนาะจากนั้นเนี่ยครับเราก็มาดูที่ตัวของ Web Developer ก่อนนะครับผม Developer ก่อนนะครับผมจากนั้นก็ไปที่ Web Service ส่วนนี้นะครับแล้วก็ไปที่ เอ พี ไอ Guide นะครับผมก็ Identify นะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ copy ตัวนี้ได้เลยนะครับผม copy ยู อาร์ แอล นี้มาใส่นะครับผมก็จะได้ใส่เป็น ยู อาร์ แอล นี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็สิ่งที่ เอ พี ไอ กำหนดนะครับผมก็คือมี key มี lat แล้วก็มี lon นะครับผมแล้วก็ optional เป็น country นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็เอา key แล้วก็ lat lon มาใส่นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้แล้วก็ผมได้กำหนด key แล้วก็มี lat มี lon แล้วก็ country นะครับผมแล้วก็มีการกำหนดตัว key ใส่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ทำการ send ได้เลยนะครับผมเรียก เอ พี ไอ ได้เลยครับก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้นะครับเราอาจจะเอาตำแหน่งอื่นมานะครับผมเราไปที่เว็บไซต์ NOSTRA นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเว็บไซต์ตรงนี้อ่าเราจิ้มตรงนี้เราเอา lat lon ตรงนี้มาใช้สมมุติสมมุติ copy นะครับแล้วก็ไปที่ตัวของ lat ตรงนี้แล้วก็ lon ตรงนี้นะครับโอเคโอเคเราก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ของสถานที่นั้นๆออกมานะครับโอเคเรามาดูว่าข้อมูลที่อยู่เนี่ยมีอะไรออกมาให้บ้างนะครับผม เอ พี ไอ reference เนาะอย่างแรกเลยก็คือมีชื่อเนาะชื่อภาษา local กับชื่อภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็มีพวกตำบลอำเภอจังหวัดนั้นๆก็จะมีอยู่ใน admin นะครับผม admin level หนึ่ง level สอง level สามนะครับผมก็เป็นจังหวัดแล้วก็อำเภอแล้วก็ตำบลเรียงกันลงมานะครับแล้วก็มีเรื่องของ cat code นะครับผมว่าสถานที่นี้อยู่ใน category อะไรนะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างว่าในสถานที่นี้พิกัด latitude longitude นี้นะครับผมอยู่ใน recreation นะครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่า Category code เนี่ยครับ อันนี้มันหมายถึงอะไรนะครับผมแล้วก็มาดูที่ เราสามารถมาดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ Category code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูที่ testing ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมี ความหมายนะครับของ category นั้นๆนะครับ ว่า category นี้คืออะไร category นี้คืออะไรนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เราเรียกใช้งาน เอ พี ไอ นะครับ ของตัว Identify นะครับผม โอเค ก็สำหรับการเรียกใช้งานฟังก์ชัน Identify นะครับ หรือว่า เอ พี ไอ Identify เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ขอก็ขอจบการ รีวิวนะครับผมการเรียกใช้ฟังก์ชัน Identify เพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ